สวัสดีจ้า พ้อกับฟางแล้วจ้าในช่องฟางไทเลอร์สไป Australia เด้อจ้า มื้อนี้ฟางได้ลาบขนมจีนจ้า หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นลาบข้าวปุ้นจ้า ลาบข้าวปุ้นใส่กุ้งนำจ้า แล้วก็ใส่ข้าวคั่วหอมๆ แม่จ้า แซ่บแซ่บค่ะ เป็นตาแซ่บคัก ได้ผักกับมานำจ้า เป็นหมากมะระจ้า หมากมะระ บักเขือ บักแตง ผักกาด ผักบั่วจ้า มาจ้า มากินนำกันจ้ามื้อนี้ ได้ลาบของแซ่บมาแต่เช้าเลยจ้า มาจ้า มากินนำกัน เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บอยู่เด้เนาะ บ่แม่นแต่เป็นตาแซ่บเด้ แซ่บพร้อม ผักกรอบกรอบ กุ้งลวกสุกแล้วจ้ะ ตอนนี้ยังพันได้ฮ้อนคักค่ะ ประมาณนั้น 9 โมงนี่แหละจ้ะ ฟางลงเวรดึกมา มื้อคืนเฮ็ดงานเวรดึกจ้ะ เมื่อยเมื่อย มันบ่มีเมื่อยหยังดอก มันง่วงนอน หมากมะระขมๆ กินแล้วตื่นเลยจ้ะ จากง่วงๆ นี่ตื่นเลย มันขม แต่ว่ามันมีประโยชน์จ้ะ ประโยชน์มันหลาย อดสากินเอาจ้ะ อันนี้ผักบั่วจ้ะ ช่วงนี้มีแต่คลิปกินก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่ามันขึ้นเวรดึกแหมจ้ะ ขึ้นเวรดึกแล้วมันก็บ่ไปไส มีแต่กิน กินแล้วก็ไปนอน นอนตื่นขึ้นมาก็กินจั่งซี้แหม แซ่บๆ จ้ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ น้ำฟง <laughs> เสียงหยังวะ อันนี้กินแล้วก็สิไปนอนจ้า เลิกงานมายามมื้อเช้ามันก็หิวแหม ก็เลยต้องกินจ้ะ หวานเป็นลมขมเป็นยา นอนเปิดแอร์เย็นๆ อากาศร้อนๆ อะ เปิดแอร์ห่มผ้าแพร <laughs> เฮ็ดแต่คลิปกินหลายกะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิออกไปเที่ยวอยู่ ให้หยุดก่อน ผักก็หลาย ก็จักว่าสิกินผักอิหยังก่อน มะระตอนอย่างหนาเลยจ้ะ เอาแบบขมสะใจจ้ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ กินกุ้งจักคำกัน ใส่กุ้งห้าโตจ้ะ ซื้อมา 10 โต ใส่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเก็บไว้อะจ้ะ ถ้าเฮ็ดรอบหน้า กินอยู่กับท้องฮ้อง คักบ่บัดนี้ อากาศช่วงนี้ฮ้อนฮ้อนจ้ะ ฮ้อนบ่เป็นตาอยู่ มันฮ้อน แถวนี้เขาเอิ้นว่าทะเลทรายเลยจ้ะ เป็นกึ่งทะเลทราย ตอนกลางคืนเนี่ยอากาศเย็น ตอนกลางเว็นอากาศร้อน กินแล้วก็ไปนอน นอนแล้วก็ตื่นมากิน จั่งซี้แหละจ้ะ คนเฮ็ดงานนั่นเป็นกะไหมจ้ะ มันนอนบ่เป็นเวลา กินก็บ่เป็นเวลา ผักสิหมดเหรอ กินผักแก้เผ็ดจ้ะ เบิ่งคำนี้บาดที่นี่ คำบักใหญ่เลย มันกุ้งไหมจ้ะ กุ้งมันตัวใหญ่ มาจ้ะ มา พออิ่มพอดีเลยจ้ะ จ้ะ ยำขนมจีนฟางกะหมดแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้กะพอดีจ้ะ บ่หลายบ่น้อยเกินไปจ้ะ พออิ่มกำลังดีเลย กินแล้วฟางกะสิไปนอนจ้ะ กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ฟางนำเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า